สวัสดีครับ พบกับผมบ่าวเคนสติ๊กอีสานพอกะเทินครับ สวัสดียามเช้าครับพี่น้อง เช้าวันพุธ เมนูยามเช้าพี่น้อง นี่ครับ หวายที่เราไปหามา เอามาเผาพี่น้อง เอามาเผาไว้ สาวติ๊กสั่งให้เผาไว้พี่น้อง สาวติ๊กไปส่งน้องอันดา ส่งน้องอันดายามเช้า ไปโรงเรียนแล้ว มอบหน้าที่เผาหวายให้บ่าวเคน จะทำเมนูอะไรเดี๋ยวต้องมาถามสาวติ๊กพี่น้อง จะไปบอกบ่าวเคนเผาไว้ให้สาวติ๊กหน่อย เผาแล้วเพิ่นก็สิหอมพี่น้อง ตัดมาแต่มื้อวันจันทร์ วันอังคาร วันพุธ วันนี้วันพุธแหละ ยังอยู่ได้เลยพี่น้อง บ่เป็นหยังหวาย ถ้าเราบ่ปอก ที่อยู่แบบนี้ เดี๋ยวให้บ่าวเคนเผาไปเรื่อยๆ ก่อนเนาะ สองกำใหญ่ๆ เอามาเผา หนึ่งกำ สองกำ
สวัสดีจ้ะพี่น้อง
สาวติ๊กมาแล้ว นี่บ่าวเคนก็เผาเสร็จเรียบร้อยพอดีครับ
หน่อหวาย
หวายที่เราเผาได้
เผา บ่าวเคนแนะนำพี่น้องยัง
ยัง
เผาเพื่อหยัง
ยังเลยจ้า
เผาเพื่อให้หวายมีกลิ่นหอมหนึ่งจ้ะ สอง เพื่อลดความขม เพราะหวายนี่ขม พี่น้องคอมเมนต์แนะนำมาบอกว่าถ้าเราเอาไปต้มเนี่ยยิ่งต้มยิ่งขมจ้ะ บ่ต้องต้มพี่น้องว่าเวลาสิแกงค่ะ ถ้าบ่เผาก็เอาไปแช่น้ำมะขามเปียกประมาณครึ่งชั่วโมงถึง 1 ชั่วโมงจ้ะ แล้วก็น้ำเดือดๆ แล้วก็แกงเลย ถ้าเราต้มนี่ยิ่งต้มน้ำขมยิ่งออกจ้ะ มาเบิ่งขั้นตอนการปอกนี่พี่น้อง หวายเนาะจ้ะ หวายก็คล้ายๆหน่อไม้พี่น้องตอนปอกแต่ว่ามันมีหนามกับมันเปลือกแข็งจ้ะเราเลยใช้มือปอกบ่ได้เนาะ
มันมีหนาม จ้า
ใช้มือแบบนี้ใช้มีดแบบนี้จ้ะเดี๋ยวมันจะมีอันนี้ของมันอยู่
เปลือกมันเนาะ
นี่ยังเปลือกมันจะเป็นชั้นๆอยู่ แล้วก็ใช้มีดนี่ เอาไปเป็นชั้นๆแบบนี้เลย โอ้ยหอมขนาดเลย เผาเกรียมใหม่แบบนี้เลยค่ะเอาไปตำป่นก็ได้จ้ะพี่น้อง เอาไปตำป่นเนี่ยบ่ต้องต้มต่อเลยนี่ตำแบบนี้ได้เลย
แกะ
แกะเนื้ออ่อนแล้วเอาไป ตำกับปลาย่าง ปลาทู
พี่น้องหลายคนก็ยังบ่รู้เนาะกินตรงไหนมัน
นี่เด็ก
กินเนื้อที่อยู่ข้างในเนาะ
จ้า ขนาดไว้ตั้งหลายมือเลยพี่น้องมันยังไม่ได้แข็งได้เนาะเอ้ยหวายนี่ค่ะ
เอาไปตัดแต่วันจันทร์
วันอย่างเราไปตัดวันจันทร์บะ เนื้อข้างในเพิ่นเดี๋ยวจะติ๊กให้เบิ่งด้วยจ้ะว่าอ่อนถึงใส มือสินั่นเนี่ยด้วยจ้ะ เขาเลยเปลือกเพิ่นดำๆเนาะ ถึงไหนเอ่ยความอ่อน ถ้ามามื้อแรกเลยแห้งอ่อนหลาย ชึบ ชึบ นี่จ้ะ โอ้ได้หลายได้พี่น้องถือว่าได้หลายบ้านเฮาหันได้บ่พอคือพี่น้องว่าซื้อ500เงินจากพอแกงถ้าสิซื้อซ้ำเจียวเนี่ยประมาณ200เงิน นี่ดิ ได้แล้ว1ยอด
แดดก็ออกแล้วพี่น้องนี่
ไป
บ่เห็น พี่น้องเบิ่งคักก่อน ออกลงแบบนี้เลย อ่อนเลยเนาะหวายนี่
อ่อน
นะ
ที่สอง โอ้อันนี้เขาใหม่ค่ะขนาด
<laughs> เพิ่นน้อยเลยจ้ะ เพิ่นน้อยเพิ่นไหม แต่เผายังไงก็บ่ถึงเนื้อเพิ่นข้างในเนาะ
จ้า
เพราะว่าเปลือกเพิ่นหลายชั้นพี่น้อง หน่อสดกับปอกคือกันนี่แหละครับพี่น้อง
คือกันคือกันหน่อสดแห้งปอกง่ายจ้ะ เดี๋ยวเอาหน่อสดมาปอกพี่น้องเบิ่งจักหน่อยเนาะ
เนาะ พี่น้องหลายคนก็ยังบ่รู้อีหลีว่า มันกินแบบใด
โอเคไปเอาหน่อสดมาปอกพี่น้องเบิ่งนะไป
จ้าได้เลยครับ นี่ครับพี่น้องหน่อสด ปอกแบบนี้เลยวิธีการปอก
หน่อสดสิง่ายกว่าเพราะมัน
มันแข็งเนาะมันไม่อ่อน
แข็ง อันนี้มันอ่อนยุ่ยๆแล้ว ใส่แบบนี้เลยนี่ ความ ยอดเพิ่นจะอยู่ข้างในแต่ความอ่อนๆค่ะ ต้องปอกให้ถึงอ่อนๆข้างใน เปลือกบางจ้ะหวาย เดี๋ยวสองสั้นบ่สามสั้นก็ถึงเลย เรียบร้อย แป๊บเดียว ปอกง่าย ชึบ หน่อสด หน่อสดนี่ก็ น้ำเดือดๆแกงได้เลยจ้ะพี่น้องคอมเมนต์บอกเหมือนว่าเรา ตั้งไฟใส่หมูใส่ไก่ใส่เครื่องปรุงเขาทุกอย่างเลย บัดสิ เครื่องของเราสุกทุกอย่างแล้วก็เอาแค่หวายลงไปจ้ะ เราต้องไปต้มพี่น้องบอกจังบ่ขมแห้ง กูเทื่อสาวติ๊กก็ต้ม
<laughs> ต้ม
แต่สาวติ๊กส่วนตัวมักกินขม
<laughs> มักกินขมเลยบ่ค่อย รู้สึกปานใดเนาะ
จ้า
พอดีแซ่บ
อ่ะเดี๋ยวให้สาวติ๊กปอกไปเรื่อยๆก่อนพี่น้องใช้เวลาสักพักพุ่นแหละเพื่อปอกแล้วจ้ะ
ยังอีกหลาย
หลายหน่ออยู่
หลายหน่อ อ่อน
เด้งดึงๆเลยนะ
<laughs> เดี๋ยวเรา
น่ากิน
ปอกเสร็จแล้วเดี๋ยวเราไปเข้าครัว
หอม
กันเนาะครับเนาะ มาดูเครื่องของเรากันครับมีอะไรบ้าง
นี่จ้ะหวายที่สาวติ๊กปอกเรียบร้อยเลยพี่น้อง น่ากินมากเลยพวกปั้นไหลบัวเนาะ <laughs> สาวติ๊กเครื่องก็จะมี หอมแดงตะไคร้พริกใบยะนางข้าวเบื่ออันนี้พิเศษสาวติ๊กสิใส่อยากกิน มะเขือเทศ มื้อนี้สิแกงใส่ชะอมจ้ะก่อนหน้าสาวติ๊กซื้อกระดูกหมูแล้วด้วยจ้ะกระดูกหมูสาวติ๊กต้มไว้แล้วจ้า
นี่ครับกระดูกหมูที่สาวติ๊กต้มไว้ต้มให้เพิ่นเปื่อยก่อนพี่น้องเขาค่อยมาแกง ตอนต่อไปก็ตำเครื่องเนาะสาวติ๊กเนาะ
จ้า
เอาสิตำใบยะนางข้าวเบื่อ
พริก
หอมแดง
หอมแดง แล้วก็สาวติ๊กสิตำ ตะไคร้ใส่เลยจ้ะมื้อนี้
ติ๊กตำไปเรื่อยๆก่อนครับ
นี่จ้ะพี่น้อง เครื่องที่สาวติ๊กตำแหลกแล้วเอาลงมาใส่ในหม้อเลยจ้า กระดูกหมูเปื่อยได้ที่แล้วจ้ะ มาปรุงเครื่องกันเลย ใส่น้ำปลาร้า ใส่หน่อยใส่หลายกะกะเอาเด้อจ้า กะจากปริมาณเครื่องของเรา ตามด้วยหวายลงไปเลยจ้า หวายกับมะเขือเทศ ใส่มะเขือเทศก่อน หั่นเป็นชิ้น เสร็จแล้วรอให้หม้อของเราเดือดอีกครั้งจ้า แกงของเราสุกได้ที่แล้ว อย่าต้มนานพี่น้อง น้ำขมมันจะออกมา <laughs> มา เรามาใส่ผักขา ผักคะ ชะอม ผักเนาลงไปเลย โอ้ย น่ากินมากเลยจ้ะ แกงใส่กระดูกหมูจ้า
อ่อมหวายใส่ดูกหมู
ตาแซ่บบ่พี่น้องนะ ติ๊กใส่มะเขือเทศนำ
เพิ่มสีสันเนาะ
เพิ่มสีสัน มีประโยชน์พร้อม ที่จริงก็บ่ใส่ก็ได้จ้ะ แต่สาวติ๊กอยากกิน <laughs> มาพี่น้องแซ่บๆ นำสาวติ๊กจ้า
ได้เวลาชิมแล้วพี่น้อง กับข้าวสวยร้อนๆ
ชิมตอนนี้ก่อน
ตอนใหญ่ๆ
พร้อมน้ำ
เลย
น้ำข้นๆ ของใบย่านาง
บ่าวเคน ขออนุญาตเป็นตากล้องก่อนพี่น้อง พี่น้องสิถามหาบ่าวเคนบ่กินบ่ กินครับ ของแซ่บของมักเนาะ สาวติ๊กนะ
จ้า เป่าก่อน ข้าวก็ร้อน แกงก็ร้อน
<laughs>
แซ่บเหนือเลย
เมนูราคาแพงได้พี่น้องนี่
ขมนิดเดียว เพราะว่าเราเผาไฟก่อน
เผา หอมด้วย
หอม
เมนูราคาแพง ถ้าเราซื้อจริงๆอะ
อุ้ย
หวายที่เราเอามาแกงนี่อู้หลายบาทเนาะสติ๊กเนาะ
เพลง
แพง เพราะหวาย พี่น้องบางคนว่า5หน่อ5ยอด10 100แบบนี้ ที่บ่าวเคนอ่านคอมเมนต์โอ้แพงเนาะบ้านเรา
แพง ขนาดแพงมาท่านยังหาซื้อยากเลย
แม่น
พี่น้องสั่งเข้ามาหลายหลาย
แต่มันไกลจากที่บ่าวเคนอยู่เนาะ
แต่มัน จ้า
ไกล
บ่ได้ไปเทศก็บ่ค่อยได้ไปตัดดอกจ้ะ
ครับผม
เพราะว่าหนึ่งแหละตอนเช้าก็ต้องไปส่งลูกตอนแลงลูกก็เลิก
เลิกเรียน
คือมื้อนี้ลูกเลิกเร็วก็ไปบ่ได้ดอกจ้ะพี่น้อง เฝ้าไปเฝ้ามามันไกลเนาะไว้ง่ายจ้ะ
แม่นสำคัญเราอยากพี่น้องเอารถเครื่องไปแป๊บเดียวเอารถเครื่องไป ต้อง แต่ว่ามันมีเรื่อยๆเนาะ
จ้า
มันจะมีอยู่ตลอดเลยพี่น้องหวายอยู่หั้นถ้ามื้อใด มื้อสันวันดีก็พากันไปพร้อมหน้าพร้อมตาหลายคนอาจสิบ่แน่เนาะตัดมาส่งให้พี่น้องสักชุดหนึ่งแบบนี้
จ้า เดี๋ยวเบิ่งอีกทีก่อนเนาะ
ครับผม
เดี๋ยวหามื้อนัดไปกันหลายคน
แต่ต้อง ไปกันหลายๆคน
เอาง่ายๆว่าไปมันต้องได้หลายมันต้องคุ้ม
มันต้องคุ้มคือว่า
จ้า
พาลูกหลานไปนำหลายๆคนเนาะ
แม่นช่วยกันตัดแบบนั้นจ้ะ
ช่วยกันตัดมันจึงคุ้มถ้าไปตัด2คนก็บ่ไหวพี่น้อง ส่งบ่พอแน่นอนพี่น้อง อยากกินหลายๆครับ
แม่น
เพราะว่าเมนูแซ่บเนาะไผก็อยากพี่น้องนี่เด้กินอ้างอีกแล้วบ่ให้อยากได้แต่ใดพี่น้องว่า
อ
หาแต่แน่วมาอ้าง
อน อ่อนแซ่บมากเลย นัวบักคัก เนี่ย ตอนหวายเนี่ย
เฮ็ดสูตรนี้ก็แซ่บเด้อพี่น้อง ตามสไตล์ของสาวติ๊ก <chuckles>
ไก่ จ้า พี่น้องสิแกงใส่ไก่บ้าน ไก่เนื้อ ใส่กระดูกหมู ใส่ปลาย่าง แกงแบบแกงเปิดก็ได้จ้ะ แล้วแต่พี่น้องอยากเลยเนาะ เอาไปตำป่นก็ได้จ้ะ
ตำป่นก็แซ่บแจ่วหวายคือเพิ่นว่าหั้นแหละเนาะ อื้อฮือแซ่บขนาด ยอดเมนูวันนี้ครับ
พอละบ่อ้างพี่น้องละหลังกล้องดีกว่า
<chuckles> เอาครับ คลิปนี้ก็ขอฝากเพียงเท่านี้ครับ ฝากกดไลค์
จ้า
กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้หน่อยด้วยครับ แล้วพบพ้อกันคลิปหน้า คลิปนี้สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า